สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับ มื้อนี้ก็เลาะคือเก่าครับพี่น้อง ตอนแรกก็ว่าสิบ่ออกบ้านหรอกครับมันทรงครึ้มวันนี้มันอากาศดีแล้วก็ออกบ้านแล้วพี่น้อง มื้อนี้เปลี่ยนบรรยากาศเด้อครับมื้อนี้สิมาเบิ่งของสวยๆงามๆอ๋อแม่นสวยงามบ่ล่ะพี่น้องเออเอาเอาเป็นสัตว์เลี้ยงครับนี่ เป็นแพะครับมื้อนี้เป็นแพะ นี่ครับอยู่อยู่ใกล้ๆบ้านเจ้าของนี่แหละครับบ่ไปไกลครับพี่น้องเบิ่งเอาเนี่ย ภูตะเภาครับ มันสิเป็นสองคอกเด้อพี่น้องแต่ว่าเพิ่นก็เป็นเครือเดียวกันล่ะครับ แต่ว่าก็ สิมาเบิ่งคอกใดก็คือกันแล้วเนาะพี่น้องเอาเอาคอกนี้ก่อนซะหน่อย เอาครับสิพาไปหาเจ้าของแล้วพี่น้อง คันมีลมก็ขออภัยเด้อพี่น้องในเสียงลมเด้อมันลมแห้งๆมือเนี่ย นี่ครับโอ้คอกเพิ่นก็เฮ็ดสะอาดสะอ้านเด้อครับนี่ อยู่ใกล้ภูตะเภาเลยพี่น้อง เหี้ยครับ ย่างมาด้วยความเร็วสูง คันลืมเปิดกันสั้นก็ขออภัยด้วยครับเนี่ยย่างมาอย่างเร็วเลย นี่เจ้าของเราอยู่นี่ครับ ก่อนอื่นต้องไปหาเจ้าของเราก่อน เอาหน้าสวัสดีครับ
ค่ะ
เอาไม้นี่ครับขออนุญาตเหน็บปกเสียเนี่ย ค่อยได้ยินชัด เอาแนะนำซื้อจากหน่อยนะครับ
ค่ะ ชื่อแมวค่ะ ภาวินี นาสูงเนินค่ะ
ครับ
อยู่บ้านสามสวน แต่บริเวณฟาร์มนี่อยู่ในส่วนของบ้านโจดค่ะ โจดโนนข่า
อ๋อ มันโจทย์โน้นคาเนาะแต่ว่าเจ้าของอยู่บ้านสามสวน
ค่ะ
เป็นม้าจังไดคือได้มาเลี้ยงเงินแพะครับเนี่ย
เพราะว่า อั่น พี่ พี่ พี่เขยน่ะค่ะ เพิ่นมาจากทางสุโขทัย แล้วบัดนี้อยู่ทางบ้านเพิ่นน่ะ ประมาณว่าเลี้ยงแบบประสบความสำเร็จแล้วอิหยังจั่งซี้นะเพิ่นก็เลยอยากมาบุกเบิกทางนี้
โอ้
อยากให้มาลองเลี้ยงทางนี้เบิ่งจ้า
โอ้ก็เลยให้มาลองเลี้ยงน้ำเพิ่น
จ้า
ตอนตอนนี้ลงมือได้จากโตแล้วครับเลี้ยงได้จากโตแล้วเลยนี่
ตอนนี้ ตรงนี้ก็ สามสิบกว่า ตรงนั้นก็ประมาณยี่สิบค่ะ
สามสิบกว่า โอ้เป็นสองคอกห้าสิบแล้วเนาะ
ค่ะค่ะ
เอาครับพระหันหน้ามาเบิ่งทั้งพี่ดูบัดเนี่ยเดี๋ยวสิว่าบ่เห็นโตมัน
ค่ะ
เดี๋ยวพี่น้องมื้อนี้มันอากาศชื้นๆแล้วบ่ปล่อยมันบ่น่ะ
ค่ะ บ่ปล่อย เพราะว่าถ้าถ้าฝนตก
อืมนี่ครับแพะ
ถ้าชื้นก็บ่ปล่อย เพราะว่า
คอกนี้สามสิบ
เราสิเน้นนี่ล่ะ เพราะว่าย้านพยาธิ ย้านอิหยังประมาณนี้อะค่ะ
โอ้ยันพยาธิ มันติดพยาธิไว้ดีครับแพะเนี่ย
แม่นถ้า ถ้าชื้นพยาธิมันขึ้นมานำหญ้านำอิหยังจั่งซี้นะ
อืม เริ่มเลี้ยงได้โดนบันไดแล้วครับเนี่ย
เลี้ยงตั้งแต่ เมษา
เลี้ยงเต็มเมษาปีเนี่ย
ค่ะ เมษา แม่นเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเลี้ยงค่ะ
โอ้ยของก็เลี้ยงด้วยสันคำนี่ โอ้นี่ครับเอาเบิ้งมุมไกลๆเอาเนาะครับเพราะว่า
ฟาร์มใหม่ใหม่
ช่วงนี้อากาศบ่ดีครับมันติดเชื้อจากคนเนาะหน้าเนาะ
ค่ะ ค่ะ
เลี้ยงแพะนี่มันเลี้ยงยากบ่น่ะ มันกินนี่อย่างเลี้ยงแพะเนี่ย
หลักหลักก็สิเป็นผักเกษตร
โอ้กินผักเกษตรผักกระถิน
ผักเกษตรก็สิมีพวกหญ้าหมัก หญ้าหมัก หญ้าเนเปียหมัก
โอ้
แล้วก็
ครับ
เอ่อ มีหญ้าหวาน หญ้าหวานอิสราเอลจ้า
หญ้าหวานอิสราเอล
แพงโกลา เพราะว่าเราปลูกเป็นทุ่งเป็นไร่เลยค่ะ
โอ้ โอ้นี่ปลาหญ้าก็มีพี่น้อง
เป็นฟาร์มหญ้า ยามนั้นเราก็ปล่อยมันลงไปแล่นเล่นค่ะ
นี่ครับเบิ่งฟาร์มหญ้าโอ้ต้องปล่อยไว้พร้อมยามมื้อแลงอ่ะ
แม่นค่ะปล่อยแบบ เพราะว่ามันสิได้แบบอารมณ์ดี
ครับ
สุขภาพจิตดี
แล้วด้านการลงทุนนี่ครับเลี้ยงสามสิบตัวนี่ลงทุนหลายปันไดแล้วครับนี่
ลงทุน ก็ประมาณ โอ๊ย จำบ่ได้ค่ะ เพราะว่ามันแล้วแต่ความมัก
ประมาณเอา ค่าโรงเรียนนี่ประมาณเท่าใดครับเนี่ย
โรงเรือน โรงเรือนก็
หลายอยู่เกือบ
เกินเกินเกือบแสนอยู่นะ
เกือบแสนเนาะ
จ้า
แล้วสมแม่พันธุ์นี่เด้โตละเท่าใดครับเอามาเนี่ย
แม่พันธุ์แล้วแต่บางตัวก็ห้าถึงแปดพันจั่งซี้ค่ะ
โอ้บวกครับเบิดหลายอยู่เด้อครับผู้ใดสิเลี้ยงแพะเนี่ย
แม่นค่ะ
บ่แม่นเห็น
ถ้าพวกแม่สาวก็
อืม
ประมาณสามพันห้า สี่พันห้า
โอ
ประมาณนี้แล้วแต่
้นี่แบ่งเป็นคอกเป็นคอกไว้ดีน่านี่
แม่นค่ะ ยามมื้อคืนก็แยกมันไว้
ต้องดูแลอีหยังมันแน่ครับสุขอนามัยดูแลด้านใดมันแน่เลี้ยงแพะนะครับ
ก็สิมีถ่ายพยาธิ ถ่ายพยาธิทุกๆสามเดือน
ถ่ายพยาธิ
หรือว่าถ้าเราเห็นตัวใดมันแปลกๆ เราก็ถ้ามันซีดๆ ตาซีดๆ อั่น หางซีดๆ ตรงปลายหาง
เอาพี่น้องพาเบิ่งใกล้ๆ
แม่นค่ะ เราก็
โอ้
สันนิษฐานแล้วว่าเป็นพยาธิ ถ่ายพยาธิ
โอ้ต้องถ่ายพยาธิ
แม่น แล้วก็สิมีฉีดยาบำรุง
ฉีดยาบำรุง
ค่ะ
นี่พี่น้องเบิ่งเป็นพระเอก
จั่งแพะนี่มันออดๆแอดๆ ป่วยดู๋จั่งซี้นะเจออากาศเจออิหยังแหน่จั่งซี้
โอ้ป่วยดุ
เราต้องคอยสังเกต เราต้องอยู่นำมันคอยสังเกต สิเลี้ยงอย่างเดียวบ่ได้ต้องสังเกตนำ
โอ้ต้องเฝ้าดูแลจังซี่ล่ะแม่นบ่
ฝีฝีอย่างเงี้ย ฝีก็มี
เอา ฝีก็มีอีก
นี่นี่จั่งซี้ จั่งซี้เป็นฝีนี่ ตุ๊ปุ๊อยู่นี่แม่น
โอ้เนี่ยโอโป้เนี่ยเป็นฝีเป็นอันตรายกับมันอยู่ติครับนี่
ถ้ามี ก็บ่อันตรายบางคอกเพิ่นให้ปล่อยให้แตกเอง แต่อยู่นี่
โอ้แตกเอง
อยู่นี่หลักๆก็สิผ่าให้ ก็คือผ่าแล้วก็ให้ไกลไกลคอกนะ
มีผ้าให้
มันสิบ่ได้ติดกันต่อค่ะ
โอ้ฝีนี่มันติดกันติแพะเนี่ย
แม่นถ้าตัวหนึ่งเป็นถ้ามันไปติดกันมันก็ติดนำกันจั่งซี้
อ๋อ
ถูกฝีถูกหนองมันน่ะค่ะ
พี่น้องเพิ่นติดกันเด้ครับ อันนี้คือแยกเป็นคอกเป็นคอกแยกไว้ยังครับตอนนี้
แยก
พี่น้องสิเห็นบ่เนี่ยครับเอาเบิ่ง
แม่กับลูกมันอยู่นำกัน
อ๋อแม่กับลูก
บ่ให้มันแออัด บ่ให้มันไปกองกันหลายล่ะค่ะ
ไว้มันแออัด
ยามนั้นยามจับฉีดยาจั่งซี้นะ
เดี๋ยวพี่น้องเห็นบ่ครับ
มันฉีดยายาก
อ๋อ
เพราะว่ามันต้องฉีดยาบำรุง
เอาครับเบิ่งบรรยากาศ
ฉีดยาอิหยังตลอดจั่งซี้น่ะ
อันนี้เป็นแยกเป็นแพะเนื้อหรือแพะนมเนี่ยครับนี่
อันนี้สิเป็นแพะเนื้อค่ะ
พันพันอีหยังครับ
ก็สิมีบอผสม
พันบอ
พันธุ์ผสมบอนี่ล่ะ
พันบอเนาะ
จ้า
มันมีทุกสีเลนบ่ครับบอนี่
บอ มีคาลานี่พ่อพันธุ์คาลา บอคาลา
อ๋อคาลาบอ
เพิ่นสิเฮ็ดเป็นพันธุ์ผสมบอคาลา
เอาฟังเราเด้อพี่น้องผมบ่รู้เลี้ยงเด้ครับผมถ่ายอย่างเดียว
ค่ะ นี่ล่ะ
บ่เคยเลี้ยงแพะแต่ว่าบรรยากาศคอกเราก็ดีๆเนาะน่าเนาะ
ค่ะบรรยากาศดี วิวภูตะเภา
ไปไปเบิ่งโตมันคอกนั่นได้บ่น่าใกล้ๆผมค่อยย่างนี่แล้วครับคอกนี่เพิ่นปล่อยครับพุ่นน่ะ กว่ามันไปกินทั้งพุ่นเนาะน่ะอันหมายเลขมันนี่คือหยังน่าเนี่ยหมายเลขหยัง
ปล่อยค่ะมื้อนี้ปล่อย หมายเลขนี่คือเราเพิ่งเจาะเลือดไปตรวจจ้าก็คือ
โอ้เจาะเลือดไปตรวจ
ตรวจหาโรคบรูเซลลา ก็คือโรคแท้งติดต่อ
โอ้โรคแท้ง
ถ้าตัวหนึ่งเป็น ถ้าเลี้ยงนำกันเนี่ยมันสิเป็น มันสิแท้งสองสามเดือนมันก็สิแท้ง
โอ้มันสิแท้งเบิด
แม่น เราก็
เบิ่งบรรยากาศฟาร์มเพิ่นดูพี่น้องเป็นตาอยู่บ่ครับ
ค่ะ
ทั้งนี้ก็สิเป็นบ่อปลาเป็นนาข้าว
บ่อปลาเลี้ยงปลานิล
ปลูกหญ้าไว้พร้อม เป็นอาชีพเสริมเป็นบ่น่าหรือเป็นอาชีพหลักครับเดี๋ยวนี้
เลี้ยงแพะติ
ครับ
อาชีพเสริมไปก่อน
อาชีพเสริมอาชีพหลักเฮ็ดหยังครับอาชีพหลัก
ใช่ อาชีพหลักก็เฮ็ดนานี่แหละจ้ะนี่ไปสุดพู้นจ้ะ
โอ้อาชีพหลักเฮ็ดนา โอ้ผู้น่ะล้อมหัวไว้ให้มันติเนี่ยทั้งพุ่นแม่นเบิดเลนบ่พวก
ซุปีก็เฮ็ดเบิด จ้าแม่น ล้อมรั้วไว้ไร่ทางใต้ก็สิเป็นปลูกหญ้าแพงโกลา
เอาครับพวก
หญ้าหวานอิสราเอล
เอาครับไปพามาเบิ่งใกล้ๆดูเดี๋ยวท่านผู้ชมสิบ่เห็นคัก เอาพี่น้องไปย่างไปเบิ่งใกล้ๆแต่ว่าบรรยากาศก็สิจืดๆแน่เด้อพี่น้องบ่ได้ใส่รองเท้าบูท
จืดจืดแหน่ฝนตกซุมื้อช่วงนี้
โอ้นี่ครับมีทั้งสีแดงสีขาวสีดำก็มี
แม่นมันสิเป็นแองโก
มีหมายเลขพร้อมพี่น้องโอ้มันกายมือแล้วคันสั้นพี่น้องสิได้ เลขเด็ดๆนะครับว่า
ตรวจ
การเลี้ยงแพะนี่มันมันโดนบันไดครับมันค่อยเป็นออกลูกออกแม่แพะลูกได้ครับ
ตรวจเลือด ถ้ามันทับแล้วก็ประมาณห้าเดือนเนี่ยค่ะห้าเดือนมันก็คลอดแม่น
ห้าเดือนมันสิออกลูกเลย ก็
ลูกมันก็ประมาณเลี้ยงไปอีกประมาณสองสามเดือนมันก็หย่านม
อืม
พอมันเซานมก็แม่มันก็ทับต่อก็ท้องต่ออีกห้าเดือนก็คลอดอีก
โอ้ แล้วจากเดือนเพิ่นค่อยขายได้ครับคันเลี้ยงขายบัดนี้
ก็ขายได้ตลอดค่ะ บางคนเพิ่นก็
อ๋อ มันบ่เซานมก็ขายได้ติ
แม่น บางคนเพิ่นก็ซื้อไปเทิงแม่เทิงลูกจั่งซี้
นี่พี่น้องเบิ่ง
แต่แต่ถ้าพวกโตผู้
มีทุกสี
โต โตแม่นี่คืออยากเอาไว้เฮ็ดพันธุ์ขยายไปเรื่อยเรื่อย
โอ้ขายได้โตผู้
แม่น พวกแพะขุนโตผู้เราก็สิขาย
โลละจักบาทครับหรือขายเป็นโตไปเลย
ช่วง ช่วงนี้เขามีประกาศแบบ ช่วงนี้มันมีรับมาโลละ ถ้าต่ำกว่ายี่สิบโลจั่งซี้นะ สิบห้ายี่สิบโลแล้วแต่พ่อค้าเขาสิกำหนดมา มันก็เดี๋ยวนี้มีร้อยสี่สิบอยู่นะ
บาทโลละร้อยสี่สิบ
แม่นช่วงแต่แต่ช่วงโควิดว่างหั้นแปดสิบโลละแปดสิบจั่งซี้นะ
ครับ โลละร้อยสี่สิบตัวหนึ่งขายได้จากโลครับบัดนี้มันมีจากโลตัวหนึ่งประมาณนะ
ตัวหนึ่งเราก็เฉลี่ย ตัวละยี่สิบไปถ้ายามขายนะตัวผู้นะ
ตัวละยี่สิบโล โลละร้อยสี่สิบพี่น้องไล่เอาผมตกเลข
ค่ะ
นี่นี่ย้ำมือแรงโอ้ปล่อยมันเบิดมือเลยเห็นบ่ครับเนี่ยปลายหญ้ามันคือบ่กินสัญญาเนี่ย
ปล่อยเพราะ อันนี้หญ้ามัน
มันแก่ติ
มันแฉะมันขี้คร้าน ยามนั้นมันก็แล่นเล่นลงไปแล่นเล่น
โอ้
แต่มื้อนี้มันแฉะมันก็
นี่ครับ เราเลี้ยงแบบมีคอกไว้ให้มันแล่นเล่นพร้อมได้พี่น้องครับนี่
แม่นค่ะล้อมล้อมรอบไว้บ่ให้มันออกไปนอก
นี่ครับเห็นบ่บรรยากาศดีครับ เป็นสองฟาร์มอยู่ใกล้ๆกันเลยเนาะหน้าเนาะ
แม่นจ้ะ เป็นพี่น้องกันฟาร์มแพะนาสูงเนิน
โอ้ ฟาร์มนี่ก็อลังการคือกันครับโอ้ซื้อฟาร์มอีหยังก็ครับนี่
ฟาร์มแพะนาสูงเนินจ้ะ
ฟาร์มแพะนาสูงเนิน
แม่น นาสูงเนินทั้งสองนี่ล่ะ
ฟาร์มแพะนาสูงเนินเด้อพี่น้อง
กับเอ็นเอสฟาร์มแพะ เอ็น เอส ก็นาสูงเนินฟาร์มแพะนั่นล่ะ
โอ้ พี่น้องผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงแพะหรืออยาก
จ้า
มาปรึกษามาแลกเปลี่ยนความรู้ความหยังมีเบอร์โทรบ่ครับฟาร์มเจ้าน่ะ
เบอร์โทรจ้ะศูนย์เก้าแปด
เอา
เจ็ดสี่สาม แปดห้าศูนย์แปด จ้ะ ชื่อแมว โทรมาปรึกษาโทรมา
ครับผู้ใด
แล้วผู้ใดอยากแวะมาค่ะ
มักแพะ
ก็แวะมาเบิ่งมา
ผู้ใดอยากมาชมหรือผู้ใดจะปรึกษาเลี้ยงแพะเนาะน่ะเนาะ
ค่ะ ค่ะ
โทรมาปรึกษาเราเด้อครับ
ก็มีมีหลายคนมาชมค่ะแวะมาชม
อ๋อมีหลายคนมาชมแล้ว
ค่ะ มาเยี่ยมชมฟาร์ม
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศแล้วก็สวยแต่ว่าช่วงนี้กันฝนตกทางเข้ามาก็จะเป็นยากๆนี่เด้อพี่น้องครับ
<laughs> จืดๆแน่ค่ะ
นี่ครับเบิ่งบรรยากาศรอบๆเลยพี่น้องครับนี่ ฟาร์มเรานี่บรรยากาศดีอยู่ข้างภูตะเภาเลยเนาะน้าเนาะ
ค่ะ
อยู่ทางเข้าบ้านโจทย์ครับคันมาจากบ้านสามสวนพี่น้อง
ตรงข้ามกับซีรีส์รีสอร์ทค่ะ
โอ้ตรงข้ามกับรีสอร์ท
ซีรีส์รีสอร์ทบ้านสามส้วน
โอ พอคนมาทางนี้มันก็หนีไปทั้งคุณเบิดเอามาหน้าย่างมันน้ำมันอีกดูป่ะ
มันตื่นคน
โอ้เราติดติดหมายเลขไว้เบิดสุโตได้พี่น้อง
เพิ่ง เพิ่งเจาะเลือดไปหว่างสองสามมื้อเนี่ยค่ะ
โอ้
ก็คือจะปศุสัตว์มาจากขอนแก่นแม่นทุกโตแล้วค่ะ
ตัวตัวใดติดหมายเลขเนี่ย อ่าต้อง ต้องมาจากขอนแก่นเลย
ปศุสัตว์มา ปศุสัตว์เพิ่นมาจากขอนแก่นมาเจาะเลือดไปตรวจหาโรค
ครับ แถวบ้านแทนบ่มีบ่ครับปศุสัตว์เนี่ย
หาโรคบู มีอยู่ค่ะ แต่ว่าก็สิติดต่อยากแหน่ แม่น
แทนที่อยู่ใกล้ๆนี่มาใช้ง่ายบ่ให้ได้ไปใช้ไกลดิ
อันนี้เสียเงิน
ติ
เสียเงินก็เลยเร็วแหน่ค่ะ ทางขอนแก่นนี่
โอ้ คันบ้านแทนบ่เสียเงินให้เพิ่นติต้องเสียเงินเด้อบัดนี้ค่อยสิมาเร็วบัด
อ่า หน่วยราชการนี่เพิ่นก็สิ เพิ่นก็สิช้าแหน่ เพราะว่าเพิ่นดูแลหลายเนาะค่ะ
อ๋อ แม่นเพิ่นทำตามระบบตามขั้นตอนของเพิ่นละ
แม่นเพิ่นก็ตามขั้นตอนจ้ะ อันนี้ภายในอนาคตเราก็สิเฮ็ดแบบว่าฟาร์มปลอดโรค ยื่น ยื่นเรื่อง ยื่นอิหยังเฮ็ดฟาร์มปลอดโรค
ฟาร์มปลอดโรค
เพราะว่าแพะเราตรวจโรคทุกโตแล้วจั่งซี้นะค่ะ
โอ้เลี้ยงมาห้าหกเดือนนี่ท่านได้มีรายได้เข้าบ่ครับเนี่ยท่านได้ขายเทียบบ่
บ่ค่ะ ยังบ่ขายแต่ว่าคนเนี่ยมาติดต่อหลาย
ยังบ่ขาย
แต่ว่าหั้นบ่ทันได้ขายค่ะ
ติ มันได้แต่ตัวแม่ติคือบ่ขายครับ
ก็คืออยากให้มันได้หลายหลายกว่านี้ขยายพันธุ์ให้มันท้องให้มันคลอดได้หลายหลายกว่านี้
โอ้
เป็นร้อยพู้นล่ะค่ะ
เอา โอ้ได้หลายๆก่อนแต่ว่าคันตัวผู้ก็สิบ่ฟ้าวขายกันหรือครับตัวผู้
ค่ะ ตัวผู้ก็ขายอยู่ เพราะว่าเราสิเอาไว้โดนบ่ได้เดะ
ครับ
เพราะว่าพอมันเริ่มทับเป็นนี่
อ๋อ
เราก็ต้องปล่อย เราต้องขายออก
ครับ มันหายติตัวผู้คันเอาไว้หลายๆ
มัน มันสิข่มกัน มันสิชนกันนี่ล่ะค่ะแล้วมันก็สิทับ
อ๋อมันสิ
ถ้าคอกเดียวกัน ถ้ามันทับกันนี่ มันเป็นเลือดซิดเดะจ้ะคือจั่งพวกงัวพวกอิหยังนี่ล่ะค่ะแพะมันก็สิบ่สมบูรณ์
อ๋อเป็นเลือดซิดบ่ได้อีก โอ้พ่อพันธุ์นี่อยู่นำบ่ได้โดนว่าง่ายแม่นบ่
แม่น มันสิบ่สมบูรณ์ มันสิมาทับแม่ทับญาติเจ้าของ
เอานั่นล่ะครับ มันก็ดีเด้พี่น้องมันได้ไปพ้อของใหม่เรื่อยเนาะพี่น้องตัวผู้ครับ
แม่น ค่ะ
<laughs> นี่แหละครับเป็นการเลี้ยงแพะแบบง่ายๆแบบพื้นบ้านเลยเนาะหน้าเนาะเป็นอาชีพเสริมครับแต่ว่าผู้ใดสิเลี้ยงเป็นอาชีพหลักก็เลี้ยงหลายๆก้อนนี้ขึ้นไปครับนี่เราถือว่าเป็นอาชีพเสริมของเรา
ค่ะ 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 อันนี้เสริมไปก่อน ในภายภาคหน้าเราก็สิเริ่มหลัก
เพิ่นน้องก็เริ่มเลี้ยงเด้อพี่น้อง แต่ว่าการลงทุนกับมหาศาลอยู่แล้วพี่น้องครับนี่
ค่ะ แต่ตรงนี้โรงเรือนนี่ก็
เนี่ยโรงเรือน
ประมาณเจ็ดหมื่น
โอ้หลังนี่เจ็ดหมื่น
แม่น
ก็ซ้ำบ้านหลังนึงแล้วครับแต่ว่านี่เก้าเสาวันสิบสองเสาเนาะหน้าเนาะ
จ้า จ้าว่างหั้นสิบสองเสา
การลงเรือนก็มีค่าค่าพันค่าลงเรือนเนาะหลักๆเนาะหน้าเนาะ
จ้า
ก็มีอาจสิเลี้ยงเป็นแปลงหญ้า
ค่าพันธุ์โรงเรือน แล้วเราก็ต้องเตรียมแปลงหญ้าไว้ถ้าผู้ใดสิเลี้ยงน่ะจ้า
เตรียมแปลงหญ้าให้มัน คันคือสิหาแต่ผักกฐินก็หาบ่ไหวเด้พี่น้องครับ
แม่น
เอาครับพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่ละให้เบิ่งวิธีการแบบคร่าวๆผู้ใดสนใจอยากปรึกษาโดยละเอียดก็โทรมาตามเบอร์โทรเราละครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ
ค่ะ